ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่วันพระเอกของเราได้กลายร่างเป็นบุกเซาปีศาจอมตะตั้งแต่เมื่อ 1,000 ปีก่อนฮวันครับเคยเป็นปีศาจร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายจนกระทั่งตัวของเขาเองก็จำต้องถูกกำจัดกลับชาติมาเกิดกลายเป็นมนุษย์อีกรอบเมื่อ 600 ปีก่อนครับทว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ถูกเปลี่ยนกลายเป็นบุกเซาอยู่ดีโดยฝีมือของซังอุนในชาติที่แล้วซึ่งเราก็ยังไม่รู้สาเหตุแน่ชัดนะครับว่าเธอทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรรวมไปถึงประเด็นเรื่องคำสาปบุกเซาอีกด้วยที่ตอนนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาว่าจุดกำเนิดของมันมาจากอะไรทำไมโดยูในแต่ละชาติครับถึงเกิดมามีปัญหาเรื่องตาตลอดชีโฮที่ไม่เคยได้อุ้มลูกน้อยเลยสักชาติรวมไปถึงแขนของสายสืบคอนครับที่มักจะมีปัญหาตลอดทั้งหมดนี้ก็เลยอาจจะเป็นปมชิ้นท้ายๆแล้วครับที่เราจะต้องมาไขกันให้ออกว่าสุดท้ายแล้วนั้นทุกความวุ่นวายที่เกิดขึ้นครับมันมีจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนสวัสดีครับผม Marble ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Netflix อย่างเรื่องบุกเซาวิญญาณปีศาจอมตะใครที่ไม่เคยดู EP ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาเมื่ออดีตชาติเมื่อ 1,000 ปีก่อนครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังวิ่งหนีตายจากอะไรสักอย่างเขาได้หอบลูกมาด้วยถึง2คนด้วยกันเป็นเด็กหญิงกับเด็กทารกเพศชายซึ่งคนเป็นพ่อกับคนเป็นแม่เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเชลยที่ถูกทหารตามล่าครับพวกเขาทั้งคู่หนีมาค่อนข้างไกลแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีทางเลือกมากนักเพื่อให้ลูกน้อยของพวกเขามีชีวิตอยู่รอดต่อไปเนี่ยพ่อกับแม่จึงได้ฝากฝังลูกสาวไว้ให้พาน้องชายหนีไปให้ไกลที่สุดให้วิ่งไปหลบในถ้ำเลยครับส่วนผู้เป็นพ่อเป็นแม่จะยอมสละชีวิตครับยอมถูกทหารประหารชีวิตในที่สุดทว่าชะตากรรมของเด็กน้อยทั้งสองคนก็ยังจะไม่ปลอดภัยเลยซะทีเดียวพวกเขาทั้งคู่วิ่งหนีมาหลบในถ้ำครับแต่พวกทหารก็ยังคงตามล่าพวกเขาอยู่แต่แล้วบูกเซาตนหนึ่งก็ได้ปรากฏกายขึ้นมาคือซังอุนในชาติที่แล้วนั่นเองครับได้เข้ามาช่วยชีวิตของสองพี่น้องไว้จนรอดตายอย่างหวุดหวิดและเธอก็กลับมีความเอ็นดูเด็กน้อยจนได้เผลอใจหลงรักทั้งคู่ไปในที่สุดซึ่งในตอนนั้นเนี่ยบูกเซาอีกตัวหนึ่งที่คือฮวันครับก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะการที่เขาเห็นว่าซังอุนเนี่ยให้ใจกับพวกมนุษย์มันจะทำให้เธอจากเขาไปซังอุนก็เลยเอาเด็กพวกนั้นมาฝากให้กับชาวบ้านครับเก็บไปเลี้ยงก่อนซึ่งเธอจะคอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆปาฮเยซอกเมื่อ 1,000 ปีก่อนครับก็เป็นชาวบ้านคนนั้นที่เก็บเด็กทั้งสองคนมาเลี้ยงในทุกๆการเติบโตเนี่ยซังอุนครับจะมาคอยแอบดูพวกเขาอย่างใกล้ชิดและคอยจัดการเวลาที่มีสัตว์ประหลาดบุกมาจัดการกับพวกเด็กๆพวกนี้ครับอย่างเช่นโจมากูที่ชอบออกตามล่ามนุษย์กลางป่าแต่พอพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้เห็นหน้าปูกระเซาเท่านั้นแหละพวกมันก็หนีเตลิดเปิดเปิงไปกันหมดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ซังอุนก็คอยเฝ้าดูแลครอบครัวนี้มาโดยตลอด คอยหาข้าวหาน้ำหาสมุนไพรมาช่วยรักษา จนเธอก็เริ่มผูกพันกับเด็กทั้งสองคนนี้เข้าแล้วฮาวานในตอนนั้นก็กลัวว่าซังอุนจะจากเขาไปเป็นอย่างมาก แต่ซังอุนก็พยายามจะบอกอยู่เสมอครับ ว่าจะไม่จากไปไหนหรอก เพราะอย่าลืมว่าเราทั้งคู่ก็เป็นบูกาเซาเพียงแค่2ตัวบนแผ่นดินนี้ทว่ามีคืนหนึ่งสิครับซังอุนได้แอบมาหาเด็กน้อยตามปกติ เพื่อเอายาสมุนไพรมาวางไว้ที่หน้าบ้าน เด็กหญิงในตอนนั้นครับได้เข้ามาเห็นพอดี และรู้ว่าคนคนนี้เคยช่วยชีวิตของเธอกับน้องชายเอาไว้ เธอจึงชวนให้ซังอุนครับมาอยู่ด้วยกันที่นี่สิ ซังอุนในตอนนั้นก็เริ่มมีใจกับเด็กเหล่านั้น และรักมนุษย์เป็นเหมือนลูกแท้ๆของตน ก็เลยทำให้เธอครับหนีไปอยู่กับพวกเขาสักพักใหญ่ๆ โดยที่ซังอุนก็มีความตั้งใจว่าจะดูแลเด็กพวกนี้จนกว่าที่พวกเขาจะโต และปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ แล้วเธอครับถึงจะกลับคืนไปหาฮวันจนกระทั่งเวลา 10 ปีได้ผ่านไป เด็ก2คนนั้นครับก็คือชีโฮและโดยุนในปัจจุบันนั่นแหละ พวกเขาทั้งคู่ในตอนนี้ก็ออกตามหาสมุนไพรกันตามปกติ แต่ทว่าในวันนั้นเนี่ยโดยุนกับชีโฮเดินไปเห็นเหตุการณ์ตอนที่อิลแทครับกำลังเอาพี่ชายมาฆ่าแบบพอดี มันก็เลยทำให้อิลแทไม่มีทางเลือก เขาจำต้องฆ่าปิดปากโดยุนกับชีโฮด้วยครับ โดยโดยุนนั้นถูกยิงเข้าที่กลางหลัง แต่ทว่าซังอุนที่เป็นบูกาเซาเนี่ยก็ได้เข้ามาขัดจังหวะ และช่วยสองพี่น้องนี้ไว้ได้ทัน และท่านเพื่อนยังจำความเก่าๆกันได้ ในตอนที่อิลแทได้หลอกพี่ชายหรือไม่ก็น้องชายเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้เลยครับ อิลแทต้องการเอาเขามาฆ่าทิ้ง เพราะว่าพ่อนั้นลำเอียง จะให้พี่ชายหรือไม่ก็น้องชายสืบต่ออำนาจต่อ ก็เลยหลอกเขามาฆ่าในภูเขาที่เชื่อว่ามีบูกาเซาอาศัยอยู่ เพื่อโยนความผิดให้กับบูกาเซาครับ มันก็เลยทำให้ผู้เป็นพ่อที่เป็นแม่ทัพและมีอำนาจอยู่ในตอนนั้นเนี่ยโกรธบูกาเซาเป็นอย่างมาก จึงสั่งให้คนงานของเขาไล่ล่าครับ และตามจับกุมบูกาเซาให้ได้ ชีโฮในตอนนั้นที่มีความสามารถในการอ่านความทรงจำและก็วิญญาณได้ตั้งแต่เด็ก เธอก็รู้ดีครับว่าซังอุนนั้นไม่ใช่มนุษย์ เพราะว่าบูกาเซาไม่มีวิญญาณ เมื่อเธอจับมือซังอุนไว้แล้ว เธอแทบไม่เห็นความทรงจำอะไรเลย แต่ตัวชีโฮก็หาสนไม่ครับ เพราะว่าเธอมองว่าซังอุนก็เป็นคนที่มีพระคุณ และคอยช่วยเหลือครอบครัวเธอมาโดยตลอด โดยชีโฮได้ขอร้องกับซังอุนอย่างหนึ่งนะครับว่า ขอให้เธออย่าทำร้ายมนุษย์เลย ซึ่งซังอุนก็รับปาก ในช่วงเวลานั้นเนี่ยพวกทหารครับก็ออกตามล่าบูกาเซามาถึงที่บ้านของชีโฮ แล้วพากันจับชาวบ้านพวกนั้นหลายๆคน รวมถึงซังอุนไปขังไว้ด้วย แม่ทัพผู้เป็นพ่อของอึลแทในตอนนั้นเนี่ยก็คือสายสืบคอนในตอนนี้นั่นเอง เขาได้ใช้มีดกรีดไปที่ข้อมือของซังอุน ซึ่งแผลของเธอครับก็สมานแทบในทันที นี่ก็เลยกลายเป็นข้อพิสูจน์อย่างเป็นทางการแล้วครับว่าซังอุนนั้นคือบูกาเซาไม่มีผิดแน่ๆท่านแม่ทัพก็เลยจัดการใช้ดาบของเขาเนี่ยแทงเข้าไปที่ร่างกายของเธอหลายๆครั้ง แต่เธอก็ไม่ยอมตายสักที จากนั้นจึงแทงไปที่หัวใจครับ แต่ฆ่าไงเธอก็ไม่ยอมตาย ท่านแม่ทัพจึงสั่งให้หั่นร่างของซังอุนเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเอาไปเผาทิ้งซะ ดูสิจะยังรอดไหมทว่าในตอนนั้นเองครับบูกาเซาอีกตัวหนึ่งหรือว่าฮาวันก็ได้ปรากฏกายขึ้นมาด้วยความโกรธ นี่พวกแกกล้าแตะต้องเมียฉันหรอวะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าอยู่เลย ว่าแล้วครับฮาวันจึงเข่นฆ่าผู้คนจนตายเรียบ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งทหาร หรือว่าทางฝั่งชาวบ้านก็ตามฮาวันครับจัดการทุกคนแบบไม่เลือกหน้า และป้าฮเยซอกก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกฆ่าตายเช่นกันทว่าฮวันก็ยังคงไม่หยุดเขายืนยิ้มด้วยสายตาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตที่ได้เอาคืนพวกมนุษย์แบบนี้ครับซังอุนก็เลยโกรธมากที่ฮวันเป็นแบบนี้เธอเลยใช้มีดของเธอครับแทงไปที่ฮวันแต่ฮวันก็เอามือบาบังไว้จนเกิดเป็นรอยแผลเป็นจนถึงปัจจุบันระหว่างนั้นครับท่านแม่ทัพหรือว่าสายสืบคอนก็ได้ใช้ดาบแทงมาที่หัวใจของฮวันในทันทีในขณะที่ชีโฮกับโดยูนก็เข้ามาช่วยกันอีกแรงด้วยการแทงดาบไปที่หัวใจของพระเอกมันก็เลยทำให้ฮวันโกรธพวกเขาเป็นอย่างมากและจัดการสาปส่งพวกเขาครับใครก็ตามที่ใช้มีดแทงเขาแล้วเลือดของฉันไปตกที่ใครคนนั้นจะต้องโดนคำสาปในทันทีแขนที่เปื้อนเลือดนั้นจะถูกตัดครับซึ่งคือสายสืบคอนที่ต้องแขนขาดดวงตาคู่นั้นที่ถูกเลือดของฮวันกระเด็นใส่จะต้องมองไม่เห็นตลอดกาลซึ่งก็คือโดยูนครับที่ตาบอดในทุกๆชาติรวมไปถึงร่างที่เปื้อนเลือดจะไม่มีวันได้โอบอุ้มลูกของตัวเองซึ่งก็คือจีโฮที่ต้องแทงลูกในทุกๆชาติเลยและฮวันก็ให้สัญญานะครับว่าจะตามไปล้างแค้นพวกเขาเหล่านี้ในทุกชาติไปตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่คำสาปเหล่านี้จะไม่มีวันสิ้นสุดลงซังอุนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับเห็นท่าไม่ดีแล้วเริ่มจะทนไม่ไหวกับความป่าเถื่อนของฮวันเธอก็เลยหยิบมีดขึ้นมาครับแทงเข้าไปที่หัวใจของตัวเองในทันทีเพราะในตอนนี้หัวใจของฮวันได้รับบาดเจ็บอยู่แล้วการที่เธอแทงหัวใจตัวเองนั่นก็เท่ากับว่าปูกระเซาสองตัวตายพร้อมๆกันและพวกเขาจะต้องถูกทำลายแต่ระหว่างที่ฮวันกำลังได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยอุแทก็ดันมาช่วยเขาไว้สิครับซึ่งอุแทในตอนนั้นก็ตะลึงในความสามารถของฮวันเป็นอย่างมากที่เก่งกาจขนาดนั้นอุแทก็เลยอยากเป็นเหมือนกับฮวันในสักวันถึงแม้ว่าท่านแม่ทัพผู้เป็นพ่อจะเตือนอุแทแล้วนะครับแต่เขาก็ไม่ฟังอยู่ดีเลือกจะไปช่วยบูกะเซาครับอย่างพระเอกซึ่งโดยุนที่ยังคงมีสติอยู่เนี่ยพยายามจะเข้าไปขัดขวางลุกขึ้นไปฆ่าอูแทครับไม่ให้เขาไปช่วยเหลือฮวันได้แต่ตัวของท่านแม่ทัพสิครับผู้เป็นพ่อยังคงรักลูกชายคนนี้อยู่เขาจึงช่วยจัดการโดยูนให้ตายจากไปไม่ให้เข้าไปทำร้ายลูกชายของตนมันก็เลยทำให้ชีโฮเจ็บปวดเป็นอย่างมากซึ่งก่อนที่โดยูนจะจากไปนะครับเขาได้พูดกับชีโฮว่าถ้าชาติหน้ามีจริงถ้าเจอกันอีกเขาจะเป็นฝ่ายมาขอขมาชีโฮเองนะครับฮวันในตอนนั้นที่ไม่อยากให้บูกาเซาต้องสูญสลายเขาเลยจัดการดูดวิญญาณของอูแทมาเพื่อจะกลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้งเพื่อฝากให้อูแทกลายเป็นบูกาเซาที่มีสภาพร่างกายสมบูรณ์แทนนี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าสังอุนในช่วงเวลานั้นครับไม่ได้ตายจากไปเพราะว่าการถูกแทงที่หัวใจเพราะบูกาเซาในร่างกายของพระเอกถูกส่งผ่านให้กับอูแทได้สานต่อการใช้งานแล้วสังอุนในช่วงเวลานั้นก็เลยเฝ้ารอการกลับชาติมาเกิดของฮวันมาโดยตลอดเพื่อกำจัดเขาและหยุดคำสาปที่เขาเคยสาปส่งกับทุกคนไว้จนในที่สุดแล้วนางเอกก็ได้เจอเข้ากับพระเอกในตอนเด็กทว่าด้วยนิสัยส่วนตัวของซังอุนครับเธอรักเด็กที่เป็นมนุษย์อยู่แล้วก็เลยไม่สามารถทำได้ลงจนกระทั่งถึงวันที่พระเอกถูกอูแทฆ่าล้างบางครอบครัวเขาทั้งหมดในวันนั้นครับจุดประสงค์ที่แท้จริงของซังอุนผมเชื่อเป็นอย่างมากว่าเธออยากจะฆ่าวันแต่การที่เธอเสียบดาบเข้าไปที่ร่างกายของพระเอกมันกลับเป็นการส่งผ่านบัวเซาในร่างกายของเธอให้กับเขาซะแบบนั้นกลายเป็นว่าฮวันครับได้กลายเป็นบูกาเซาคืนและคำสาปของเขาที่เคยสาปกับทุกคนเนี่ยจึงดำเนินต่อมาจนถึงปัจจุบันก่อนที่ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดครับจะตัดกลับมายังปัจจุบันกันต่อฮวันในตอนนี้มีพละกำลังเป็นอย่างมากพอได้เลือดจากสายสืบคอนมา ในขณะที่อูแทในตอนนี้เนี่ยกำลังเจ็บปวดที่หลุมดำของเขาอย่างทรมานครับซังอุนก็เลยใช้จังหวะนี้นี่แหละในการฉีดยาพิษใส่อูแทและเขาก็สวนเธอคืนด้วยการฟาดซังอุนจนล้มกลิ้งไปซังอุนก็เลยรีบกลับมาหาฮวันก่อนแล้วได้เจอเข้ากับสายสืบคอนที่นอนเสียชีวิตอยู่เพราะว่าเขาเสียเลือดเป็นอย่างมากครับก็เลยตายจากไปเสียแล้วนางเอกก็เลยร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากทุกคนในตอนนี้กำลังจะตายกันหมดซึ่งฮวันในตอนนี้ครับก็ได้กลับมาที่ถ้ำที่เขาเคยอาศัยอยู่เมื่อ 1,000 ปีก่อนและได้มาเจอเข้ากับอูแทที่อยู่ที่นั่นแบบพอดีซึ่งอูแทก็ได้เล่าว่าหลังจากที่เขากลายเป็นบูกาเซาแล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตตามรอยฮวันมาโดยตลอดเช่นการมาอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ที่ฮวันเคยอยู่เพราะว่าเขาอยากรู้ครับว่าที่ผ่านมาฮวันใช้ชีวิตยังไงทว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขากลับเข้าถ้ำนี้ไม่ได้เพราะว่าซังอุนครับยังคงเฝ้ารอคอยการกลับมาของฮวันมาโดยตลอดเพราะซังอุนในช่วงเวลานั้นเธอไม่รู้ครับว่าฮวันเมื่อ 1,000 ปีก่อนจะกลับชาติมาเกิดหรือว่าตายจากไปแล้วแต่อูแทก็บอกกับพระเอกนะครับว่าอย่าซึ้งใจไปการที่ซังอุนรอคอยพระเอกแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่ารอเพราะความรักอะไรแบบนั้นหรอกเธอรอเพื่อจะฆ่านายต่างหากล่ะเพราะว่าเธอกลัวนายจะไปฆ่าชิโฮกับโดยุนอีกครั้งยังไงอูแทครับพูดจาหว่านล้อมให้ฮวันนั้นกลับไปเป็นคนเดิมเมื่อ 1,000 ปีก่อนให้ได้เพราะในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าฮวันได้ลิ้มลองเลือดมนุษย์เป็นครั้งแรกแล้วจากตัวสายสืบคอนให้กับเขาเองและเมื่อไหร่ก็ตามที่บัวกระเซาได้เลือดมนุษย์ไปลิ้มลองแล้วเนี่ยก็ยากจะอดใจไหวครับอูแทก็เลยจัดการเอาเลือดมนุษย์ที่เขากินแบบไม่เลือกหน้าระหว่างเดินทางมาที่นี่ครับมาล่อให้พระเอกห้ามใจตัวเองไม่ไหวกลับไปเป็นสัตว์ประหลาดดุร้ายเหมือนกับเมื่อ 1,000 ปีก่อนแต่ฮวันก็บอกว่าเขาอยากใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ครับและไม่ยอมหลงกลอุบายของอูแทโดยเด็ดขาดว่าแล้วครับบูกระเซาทั้งสองตัวนี้ก็เริ่มต่อสู้กันอีกครั้งซึ่งผลของการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆคงจะคาดเดากันได้ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับฮวันก็เป็นอีกครั้งที่แพ้ตามเคยเพราะว่าเขาเองก็แรงน้อยกว่าแม่จะมีสักครั้งไหมครับที่พระเอกของเราจะเก่งกว่าตัวร้ายบ้างอูแทในตอนนั้นก็เลยใช้เล็บคมๆของเขาเจาะไปที่กลางหน้าอกของพระเอกทว่าในจังหวะนั้นซังอุนก็ได้แอบตามเข้ามาแบบพอดีแล้วแทงมีดเข้าไปที่ข้างหลังของอูแทอย่างจังครับเธอก็เลยถูกทำร้ายอีกรอบหนึ่งซึ่งอูแทก็โกรธซังอุนเป็นอย่างมากที่ทำให้ฮวันเปลี่ยนไปได้มากถึงขนาดนี้ถ้าไม่เป็นเพราะเธอฮวันคงเป็นของฉันไปแล้วเว้ยอูแทครับก็เลยใช้เล็บของเขาเจาะไปที่ท้องของซังอุนอีกซึ่งกว่าที่ฮวันจะรวบรวมแรงเข้ามาช่วยเธอได้สำเร็จเนี่ยเธอก็โดนแทงไปแล้วครับฮวันเข้ามากัดที่คอของอูแทจนเกือบจะสิ้นใจแล้วพระเอกก็จัดการใช้จังหวะนั้นแหละครับหยิบมีดขึ้นมาแทงหัวใจอูแทจนล้มลงไปแล้วฮวันก็เดินจากไปอย่างเย็นชาครับซังอุนในตอนนั้นพยายามจะรีบตามออกไปหาพระเอกทว่าตอนนั้นกลับไม่ทันเสียแล้วหลังจากที่พระเอกใช้มีดแทงอูแทที่หัวใจมาแล้วเนี่ยเขาได้ใช้มีดแทงไปที่หัวใจตัวเองเหมือนกันครับตามอูแทไปแบบติดๆตั้งใจว่าจะปิดตำนานบูกาเซาอย่างเป็นทางการซึ่งซังอุนที่เข้ามาเห็นเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากเธอไม่อยากให้เหตุการณ์ทั้งหมดต้องลงเอยเป็นแบบนี้เลยฮวันก็เลยบอกครับว่าเขาจำเป็นต้องทำนะเพราะหากว่าเขายังมีชีวิตอยู่ต่อคำสาปนี้จะไม่มีวันสิ้นสุดลงโดยุนจะต้องกลับมาตาบอดในทุกชาติชีโฮจะไม่มีวันได้กำเนิดลูกในท้องได้และสายสืบคอนครับจะต้องแขนขาดตลอดไป ฮวันในตอนนี้ทำได้เพียงแค่ขอโทษทุกอย่างกับนางเอกทั้งเรื่องเมื่อ 1,000 ปีก่อนกับเรื่องในชาตินี้ แต่นางเอกนั้นก็ไม่ถือโทษโกรธพระเอกหรอกครับ พร้อมกับบอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริง เธอจะกลับชาติมาเกิดอีก และจะเป็นฝ่ายตามหาฮวันเอง แต่ฮวันสิครับก็กลับบอกนางเอกกลับไปว่าไม่มีชาติหน้าสำหรับบุกเซาอย่างเขาหรอก แต่ซังอุนสิครับก็รั้นเป็นอย่างมาก อยากให้พระเอกทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาเกิดใหม่ และบอกให้จำเธอไว้ให้ดีครับเพราะชาติหน้าเธอจะกลับมาพบกับฮวันอีกครั้ง จากนั้นร่างกายของบุกเซาทั้งสองตนก็สลายหายไป ซังอุนร้องไห้เสียใจมากระหว่างที่เธอกำลังเดินทางกลับไปที่บ้าน ในขณะที่ทางฝั่งของชีโฮกับโดยุนครับที่รีบตามพวกเขามา ก็รู้ว่าทุกคนนั้นตายกันหมดแล้ว ซึ่งสภาพของซังอุนในตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกันครับนางเอกจึงให้ชีโฮจับมือของเธอเพื่อรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด และฝากฝังให้พาร่างของสายสืบคอนกลับไปทำพิธีด้วย และพอชีโฮเห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ยซังอุนก็สิ้นลมหายใจในทันทีครับตามพระเอกไปแบบติดๆจนกระทั่งวันเวลาได้ผ่านล่วงเลยไปหลายปีชีโฮและโดยุนครับได้ใช้ชีวิตของพวกเขาด้วยความเสียใจมาโดยตลอด โดยุนได้บอกกับชีโฮว่าให้ฮึดสู้ครับ เราแค่รอพวกเขากลับชาติมาเกิดก็แค่นั้นเอง เพราะฮวันเคยเป็นคนบอกไว้ ว่าใครก็ตามที่โคจรมาพบกันครั้งหนึ่งแล้ว สักวันหนึ่งครับจะได้พบกันอีกเรื่อยๆ พวกเขาทั้งคู่ก็เลยใช้ชีวิตอย่างเชื่อมั่นว่าฮวันกับซังอุนครับจะกลับมาเจอกับพวกเขาสักวันหนึ่งจนทั้งชีโฮและโดยุนก็ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวใหญ่ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง ชีโฮในตอนนี้ก็เริ่มแก่ ส่วนโดยุนก็แต่งงาน แต่ละคนก็ต่างใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่และใช้กันคุ้มแล้วล่ะครับ จนกระทั่ง 50 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ชีโฮในตอนนี้ก็เริ่มแก่เป็นอย่างมาก แล้วเธอก็ได้ยินข่าวบางอย่างครับ ว่ามีคนพบพวกเขาแล้ว มันก็เลยทำให้ชีโฮดีใจเป็นอย่างมาก จัดการส่งรูปบ้านเก่าๆของฮวันครับให้กับซังอุนในชาตินี้ในทันที และเมื่อพอซังอุนได้เห็นรูปนี้แล้วก็ถึงกับน้ำตาไหลขึ้นมาเอง เธอไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นเพราะอะไร และด้วยความสงสัยกับคำถามที่เกิดขึ้น เธอก็เลยเดินทางไปที่นั่นครับ ได้เจอกับบ้านหลังนี้ มันได้ทำให้ซังอุนในชาตินี้รู้สึกผูกพันเหมือนกับเคยได้ใช้ชีวิตที่นี่มาก่อน และที่สำคัญเลยครับ เธอได้เจอเข้ากับฮวัน เป็นชายหนุ่มมาดนักธุรกิจที่หลงรักบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรกพบ แถมตัวของฮวันครับกำลังทำสัญญาเซ็นจะซื้อขาย เอาบ้านหลังนี้มาเป็นของตัวเอง และพอพวกเขาทั้งคู่พระเอกนางเอกได้พบกันฮวันก็รู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างครับ ที่ไม่อาจจะสามารถอธิบายด้วยคำพูดได้ มันเป็นเหมือนกับความผูกพันที่มียาวนานมาถึงพันปี ก่อนที่ฮวันจะตัดสินใจถามกับซังอุนไปครับว่า เราสองคนเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ ก่อนที่ซีรีส์เรื่องบุกเซานี้จะตัดจบลงอย่างเป็นทางการ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างครับ หลังจากเรื่องราวใน EP สุดท้ายได้จบไป ความรู้สึกหลังจากแอดมินได้ดูจบครับ ผมรู้สึกว่าซีรีส์บุกเซาเรื่องนี้เนี่ยมีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก และผูกปมในตอนต้นเรื่องไว้ดี มากๆเลย ทิ้งปริศนาให้คนดูอย่างเราได้คิดและแก้ตลอดระยะเวลา 16 ตอนที่ผ่านมา มันแทบไม่น่าเบื่อเลยครับ เมื่อเทียบกับซีรีส์อื่นๆพอเรื่องมีความแฟนตาซีเหนือธรรมชาติก็จริง แต่ก็ไม่เวอร์เกินจริงอะไรเบอร์นั้น มันคือความลงตัวที่สุดเลยครับ แถมซีรีส์เรื่องนี้ครับจะมีทุกความรู้สึกที่เราจับต้องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความสุขครับ เสียงหัวเราะ ความรัก ความสิ้นหวัง หรือว่าความตายเองก็ตาม หาได้ยากมากๆเลยครับสำหรับซีรีส์ที่จะเก็บได้ทุกองค์ประกอบของอารมณ์ได้มากถึงขนาดนี้ และที่สำคัญเลยคือภาพในฉากแต่ละฉากของซีรีส์มันทำออกมาได้สวยสดงดงามมากๆเลยครับ มีศิลปะในการจัดวางกล้องขั้นเทพจริงๆ โดยรวมแล้ว แล้วจากเรื่องราวในบุกเซาได้จบไปเนี่ย มันก็มีความรู้สึกใจหายมากๆเลยครับ เพราะช่องของเราก็ทำเรื่องนี้มายาวนานมากถึง 2 เดือนเต็มๆ กว่าเรื่องนี้จะจบ เพื่อนๆบางคนครับทวงจนเหงือกแห้งกันเลยทีเดียว ในที่สุดก็ถึงวันที่เราจะทำจบสักทีนะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนจริงๆครับที่ฟังมาจนถึง EP สุดท้ายในตอนนี้ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นซีรีส์หรือว่าหนังเรื่องใดก็ตามแอดมินก็ได้แต่หวังลึกๆนะครับวันเพื่อนแต่ละคนจะติดตามชมการสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราต่อไป ไม่ว่าหนังเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม และทางเราก็สัญญาว่าจะนำข้อติชมต่างๆ ไปปรับปรุงพัฒนาการเล่าตัวเองครับให้สนุกและน่าติดตามมากยิ่งขึ้น ขอบคุณจริงๆครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ คลิปนี้ผมไม่ขออะไรมากครับ ขอให้เพื่อนแต่ละคนเนี่ยมีความสุขในการฟังคลิปของเราแค่นี้ก็ดีใจที่สุดแล้วครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ซีรีส์เรื่องหน้า วันนี้กราบสวัสดีครับ